อุ้ยตัวใหญ่แฮงครับ ป๊าดพี่น้องเบิ่งติละครับ
พี่น้องมึงนะจ้ะตัวนี้
ว่ามันอึ่งแดงครับ
ตัวใหญ่ยังจ้ะ
สองตัวครับอยู่นี่
ตัวไหนก่อน ตัวหนึ่ง
สามพุ่นบ่
สามตัวคุณได้บ่าวนะ
อยู่จุ่มกันเลยครับสกอยโศกขึ้นมาครับ
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ตัวหนึ่งบ่าวนะ
สามตัวครับ ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องและ FC กับซีไม้ผู้เข้ามาชมทั่วโลกทั้งครับ เช้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกันกับบ่าวนัดกับสาวกอยคือเก่าครับ
สวัสดีจ้ากลับมาพบพ้อกันคือเก่าจ้ะพี่น้อง มื้อนี้ก็พาลงห้วยลงฮ่องนี่ละจ้ะพามาหาเลาะโสกเขียดอีกมื้อนึงจ้ะพี่น้องไปดูไปชมกันจ้าสิมานซำใดไปเลยจ้า
มื้อนี้ก็พาพ่อแม่พี่น้องลงห้วยลงฮ่องครับมาพ้อกันเช้ามื้อนี้ก็ บ่เช้าแห้งปานใดครับพี่น้องก็สวยเติบแล้วครับ ก็พาพี่น้องลงห้วยลงฮ่องหาโสกเขียดคือเก่าครับมื้อนี้ เลาะแถวเก่าเนาะสาวกอย
จ้า
หาเลาะโศกเบิ่งนำหม่องเก่าแน่นำหม่องใหม่แน่ครับพี่น้องหาเลาะเบิ่งครับ มื้อนี้ก็ฟ้าครึมๆครับ เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็บดอยู่ครับ ย่านฝนตกมาก่อนเนาะสาวกอย
จ้า
ย่านเพิ่นออกอีกครับก็เลยมาโศก มาลองโศกเบิ่งครับพี่น้องมาดูมาชมกันครับมื้อนี้ว่าสิได้สิมานกันส่ำใดครับไปครับ ตัวแรกครับ
มาโซเขียดอีกจ้ะพี่น้องมื้อนี้ นี่จ้ะ โซกไว้โซกไว้ ตัวนึงมานะ เขียดจะหน้าจ้ะ นี่จ้ะ
สายยังเปียกอยู่เนาะหม้องนี้
จ้ะเอานี่เนี่ย
อยู่จุ่มกันเลยครับ
ตัวบักใหญ่เลย
แม่นอยู่บ่ เขียดน้อยบ่
จ้ะ นี่บ่าวนัด เขียดน้อยจ้ะ ลูกเพิ่นมัน
ตัวหนึ่งครับ อุ้ย ตัวใหญ่แฮงครับ ตัวหนึ่งครับ สามตัวครับอยู่นี่ ก็มาหม่องเก่าเนาะ สาวก้อยหัก
จ้ะ
โสกลงมาทางลุ่มอีกครับ ต่อกันจากหม่องโสกมื้อนั้นครับ ทางนี้ก็เป็นหม่องเคยโสกแล้วเนาะ สาวก้อย มาโสกเบิ่งหม่องเก่าอีกคือเก่าครับ เขียดน้อย
เพิ่นอยู่หม่องเก่าจ้ะพี่น้อง ก็อาจสิบ่หลายปานใดเนาะ แต่ยังมีอยู่จ้ะ
เพราะมื้อนี้มื้อนั้นโสกมาบ่ทันฮอดเนาะ
จ้ะ
เป็นเขียดน้อยครับอันนี้
เขียดตานาจ้ะ นี่ตัวหนึ่งว่ะ พี่ ตัวใหญ่จ้ะพี่ตัวนึง ทันอยู่จ้ะ
ตัวหนึ่งครับ หาคู่เพิ่นครับ อันนี้บ่แม่นเขาก่อน แม่นแน่เนาะ
ใส่แล้วนี่ดิ เห็นแต่ฮอยเพิ่นจ้ะ
เห็นแต่ฮอยเพิ่นครับ
บางตัวก็สูบไปเลยเนาะ
บ่แม่นนะ นี่ นี่สาวก้อย บ่แม่นบ่ คือจั่งฮอยหม่องเพิ่นอยู่ ยังบ่แม่นบ่
นี่จ้ะ
อยู่เลิกแฮงเนาะ
ตัวนึงบ่าวนัด นี่จ้ะ นี่เพิ่นอยู่ โอ้ยเนาะ
อยู่ข้างกันกับโตงหันเนาะ
จ้ะ โอ้ย พี่น้องเบิ่งในตัวนี้ ปุ่นน่ะ
โอ้ย นอนไข่ลืงอยู่ครับ
ตัวบักใหญ่เนาะ
ตัวหนึ่งครับ เห็นแต่ตาเพิ่น โผล่ขึ้นมาแต่ดังเนาะ
จ้ะ
ทรายเพิ่นก็ยังเปียกแฮงเนาะ อยู่เลิกแฮงครับ
อยู่เลิกแฮงจ้ะพี่น้อง มีแต่ดินติงเนาะ
ตัวใหญ่เพิ่นก็อยู่เลิกเนาะ
จ้ะ
ป๊าด พี่น้องเบิ่งติล่ะครับ
จ้ะ ตัวนี้
ว่ามันอึ่งแดงครับ
ตัวใหญ่แฮงจ้ะ
เขียดจะนาครับ ตัวหนึ่งครับ
นี่จ้ะ นี่จ้ะ
อยู่ข้างกันกับโตงหัน
นี่จ้ะ ครับ ตัวหัน นี่บ่าวนัดตัวหนึ่ง
สองตัวครับอยู่นี่
ตัวไหนก่อน ตัวหนึ่ง
สามพุ่นบ่
สามตัวพุ่นได้บ่
อยู่จุ่มกันเลยครับ ตัวที่สี่ครับ
อยู่ไกลๆกันเลยเนาะ
ตัวหนึ่งครับ สองตัวเนาะอยู่นี่ เอาไปแล้วตัวหนึ่งครับ โศกขึ้นมาเพิ่นเต้นออกไปครับ สกอยโศกขึ้นมาครับ
ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ
ทั้งเทิงนี้ทรายเพิ่นเริ่มแห้งเนาะ
จ้ะ
เพิ่นก็เริ่มลงเลิกไปเรื่อยครับ เริ่มยับลงไปหาดินทรายซุ่มๆอยู่ทางลุ่มครับ มื้อนี้ฟ้าก็เป็นสีครึ้มๆเนาะ คือฝนสิตกครับ เดี๋ยวก็ครึ้ม เดี๋ยวก็แดดอยู่ครับ คันฝนตกมานี่เพิ่นออกเนาะ สาวก้อย
จ้ะ มันตอนถ่ายเพิ่นบ่เห็นเนาะ นี่จ้ะ
อยู่ทางลุ่มนี่ครับ นี่ครับ คู่เพิ่นครับ สองโตครับ
ตัวใหญ่แฮะ เพิ่นเต้นไวจ้ะพี่น้อง บ่ถือโตเพิ่นเต้นเลยเนาะ พี่ตัวนึงมาแล้ว ตัวนึงจ้ะ
ลางโตก็อยู่เลิกเนาะ
จ้ะ
ตัวใหญ่ๆเพิ่นครับ เปิดถ่ายก็บ่เห็น อันนี้เลยปูน เขียดน้อยบ่
ใส่แล้วแม่
เขียดน้อยครับ เต้นออกไปเลย
เห็นไหม
แม่นอยู่บ่ เขียดน้อย
แม่น
เขียดจะนาครับอันนี้ คู่เพิ่นเนาะ อยู่ไกลกันแฮงครับ โอ้ย ตัวใหญ่แฮงครับ
ตัวหนึ่งบ่าวนัด
สามตัวครับ ตัวใหญ่เนาะ
จ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ สองตัวเลยบ่าวนัด อีกตัวหนึ่ง
โอ้ย ตัวนี้
เบิ่งเลยจ้ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย คือใหญ่แท้
ว่ามันอึ่งหมากแดงเนาะ
จ้ะ
อยู่จุ่มกันเลยครับหม่องนี้
นี่นี่เนาะ โศกไปที่จังพออยู่จ้ะพี่น้อง ฮะ นี่บ่าวนัด มันแต่ห้อยเพิ่น แม่นอยู่บ่ เดี๋ยว
เขียดน้อยครับ แม่นบ่ แม่นบ่ บ่แม่นบ่ สาวก้อยนี่ นี่
บ่
นี่
โอ้ นี่ โอ้ย พุ้นน่ะ ก็อยู่เลิก ก็อยู่เลิกเนาะ ตัวนึงจ้ะ บ่นะ
ทันบ่ ยุงก็หลายหลายเนาะ สกอยฟ้าครึ้มครับ จ้ะ มื้อนี้
เขียดน้อยจ้ะ
ย่านมันฝนลงอยู่ครับ บ่แม่น ก้อนหินบ่ บ่แม่น
แม่น พุ้นน่ะ
ทางเทิงบ่อยู่บ่เนาะ ช่วงลุ่มคือจั่งมีอยู่ครับ
นี่ นี่บ่นี่ นี่ก็แถวลุ่มบ่
ทางลุ่มคือจั่งมีเนาะ
จ้ะ
โศกขึ้นมาเทิงคือจั่งบ่ค่อยเห็นครับ
เขียดน้อย
โอ้ย ดีดก้อนหินตำกล่องเลย เขียดน้อย
เขียดน้อย
ตัวหนึ่งครับ
ตัวใหญ่แฮงจ้ะ ตัวนี้
อยู่ข้างกันครับ โอ้ย
ตัวใหญ่คือกันเลยจ้ะ มีอีกบ่นั่น อึ่งนี่เนาะ
นี่อึ่งครับ
ตัวนึงมานะ พอหยุดกล้องปุ๊บ เห็นปั๊บจ้ะพี่น้อง
มันมีคู่กันบ่
เป็นตะหน่อยอยู่เด้อเนาะ
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง ก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้านครับ มาสรุปผลงานกันกับสาวก้อยครับมื้อนี้
จ้า เบิ่งผลงานกันจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ ผลงานของเฮามื้อนี้กะถือว่าได้ ถือว่าหมานอยู่จ้ะ เขียดจะนา เขียดน้อยจ้ะพี่น้อง หลักๆก็เป็นเขียดจะนา มีแต่ตัวใหญ่ๆเนาะ ถือว่าได้ว่าหมานอยู่จ้ะพี่น้อง กะใช้เวลาโสกบ่โดนเนาะ ประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้ะ ก็ได้เป็นหมกเลยจ้ะพี่น้อง หมกใหญ่เติบเนาะ กะหมานพอได้อยู่ได้กินจ้ะพี่น้อง โสกเขียดมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะ เอาละจ้า พ่อแม่พี่น้องท่านใดชื่นชอบมาคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากบ่าวนัดกับสาวก้อยเด้อจ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ละจ้า สวัสดีจ้า
เอาละครับ พ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปมาโสกเขียดครับ ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่ครับ เป็นเขียดจะนา เขียดน้อยครับ มาโสกเป็นรอบที่เท่าใดสาวก้อย รอบที่สี่เนาะ
จ้า
รอบที่สี่ครับ ก็ย้านฝนตกมาก่อนครับพี่น้อง เห็นฟ้าครึมๆครับ เพราะว่าคันฝนตกมาเพิ่นสิออกเนาะสาวก้อย
จ้า
นี่ก็มาหาเลาะโสกนำหม่องเก่าแหน่ หม่องใหม่แหน่ครับ เลาะหาไปเรื่อยๆครับพี่น้อง ก็ถือว่าได้ประมาณอยู่เนาะสาวก้อย ก็พอได้จับได้เล็มอยู่ครับพี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ครับ เขียดจะนาเนาะ
จ้า
เอาละครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวนัดก็ขอจบคลิปไปเพียงส่ำนี้ครับ เป็นคลิปของวันที่ 25 มีนาคม ปี พ.ศ. 2567 ครับ ก็ไว้ถ้าลุ้นกันคลิปหน้ามื้อหน้าแล้วครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ